อันได้เป็นบุญ นะครับ
เจ้า
เป็นบุญขนาดนักนะครับที่ได้ นมัสการนะครับของ
เจ้า
ท่านหลวงตาบุญชื่นนี่นะครับถือว่าเป็นมงคลของชีวิตที่แท้จริงครับ
เจ้า เจ้า เจ้าในเขตไหนเจ้าเนี่ย
อันนี้ขององค์การบริหารส่วนตำบลนาไร่หลวงครับ
นาอะไรหลวง สวัสดีค่ะ ป้ากันทำแล้วนะเจ้า อ่ากับ
การเดินทางนะครับ
พิชาอาสานะเจ้า
เคาะ
ตอนนี้ปาส่องพิชาอาสาตอนนี้หลวงหลวงตาเดินจาก
เคาะขาหลวงตาเนอร์ นะครับ ห้ามเอาผ้าไปตีขานะครับบางพอกก็เอออีแค่ตีขาอีน่ะปวดหรือมันหายนะครับก็เคาะหัวอย่างเดียวนะครับ
อย่างจาก วัดสามคุกมาแล้วนะเจ้า น่ะหลวงตาเดินเร็วมาก เนี่ย หลวงตาหลวงตา เดินมาแล้วนะคะ ฝากช่องพี่ชาอาสาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
นะครับก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้านทางตรงที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็ ขณะนี้นะครับหลวงตา ก็ได้เดินทางจะเข้าเขตหมู่บ้านทางตรงแล้วนะครับทุกท่านนะครับไล่ปูผ้านะครับเพื่อให้หลวงตาได้เหยียบเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับการถวายน้ำนะครับ ถวายน้ำก็คือยกเพียงอกนะครับบดีก้มเนอร์นะครับก้มคือยกอก เงยหน้าดูหลวงดูหน้าหลวงตานะครับหลวงตาก็จะเคาะหัวให้ทุกๆท่านนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล
เนี่ยค่ะ อันนี้ที่ได้ยินอยู่นี่เป็นเสียงประชาสัมพันธ์นะหลวงตา
ก็ขอ ทำความเข้าใจนะครับผ้าที่ปูนะครับวันนี้เอาผ้าที่เป็นมิตาท่านเดินเท้าเปล่า
หลวงตาภาคอยู่เนาะ หลวงหลวงตาภาคอยู่
นะครับเดี๋ยวจะเหยียบย่ำนะฮะเดี๋ยวก็อาจจะ
ถามความรู้สึกเหรอ
ได้เจ็บนะครับ ลายใด นะครับขอผ้าสำรวจบดีเอาอย่างยัดตั้งปืนบางผ่องก็เอากระเป๋าตังไว้นะครับเพื่อมันหมานหมานนี่นะ <laughs> ยกน้ำเพียงหน้าอกเนอะก็เงยหน้า นะครับถึงนะครับก็คือหมวกนะครับท่านใดที่เอาหมวกวางให้หลวงตาเหยียบนะครับ มันจะบ่เหยียบนะเนอร์เสื้อที่เอาให้หลวงตาเหยียบพออาจจะมีซิปมีกระดุมก่อให้เกิดอันตรายได้
แล้วสักกำเนาะ เป็นภาคอยู่ไอ้ปั๊มนี่เจ้า
อ๋อถ้าเข้าห้องน้ำ
ก็นั่งตัวตรงประนมมือ
บ่บ่บ่ได้เข้าห้องน้ำคือเปิ่นเปิ่นย่างมาอีก
นะครับ
อ๋อ
บางท่องก็เอาลอตเตอรี่เอากระเป๋าเอาสตางค์นะครับมาให้ ท่านเหยียบนะครับอ่าครับบัดนี้เหยียบเนอร์นะครับขอแจ้งประชาสัมพันธ์ทุกท่าน
นะคะ ถามความรู้สึกดีกว่า แล้วแล้วสักคำในตาดูสารคำโอ้ยไม่อุ้ยเนาะว่ารู้สึกจะได้เวลาหลวงตาเปิ่นย่างผ่านมาอีกอะ
ก็ดีใจเนาะดีใจครับ
นี่ใจเนาะเจ้า
เพราะ
แล้ว
เป็น
ปอเอาผ้าออกจำจะต่อ
นี่เป็นคนศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนศักดิ์สิทธิ์แบบเปิ่นมาเดี๋ยวเดินมาแถวเนี่ยในบ้านหางโต้งก็หมู่ญาติโยมพี่น้องทั้งหลายก็ดีใจครับ
เจ้าเจ้าดีใจเนาะ
ขอบคุณ
แค่เป็นผ่านมาเขาก็ดีใจแล้วเนาะเป็นบุญกุศลเนาะเจ้า
ครับเป็นบุญกุศล
เจ้าเนี่ยค่ะบรรยากาศ
นี่ก็ต้องภูมิใจเนาะ
อิ่มอกตื่นตื่นอกตื่นใจ อิ่มอกอิ่มใจอ้าวปอมีความรู้สึกจะได้ของเจ้านี่
ก็ก็ถือว่ามีอันได้เป็นบุญ นะครับ
เจ้า
เป็นบุญขนาดนักนะครับ ที่ได้ นมัสการนะครับของอ่าท่านหลวงตาบุญชื่นนี่นะครับถือว่าเป็นมงคลของชีวิตที่แท้จริงครับ
เจ้า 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 เจ้าในเขตอย่างเจ้าเนี่ย
อันนี้ขององค์การบริหารส่วนตำบลนาไร่หลวงครับ
นาไหลหลวงก็เจ้า
ครับผมดูแลในพื้นที่ตำบลนาไร่หลวงทั้งหมดสิบหมู่บ้านครับ
อ๋อเจ้า ปะดาก็จะไปส่งเป็นถึงไหนเด้อ
ไปถึงที่ถ้ำผาลักเลยครับ
ทำภาระเลยนะเจ้า
วัดถ้ำผาลักครับ
เจ้า
ก็ยินดีบริการนะครับร่วมอนุโมทนาบุญกับหลวงหลวง
เจ้าโอ้โอ้สาธุสาธุเจ้า นะคะนี่เป็นจะได้พ่องอีเนาะอีป่ออีแม่เปิ่นมานั่งมานั่งรอมานั่งรอตั้งแต่หลวงตาเดินออกมาแล้วค่ะเดินออกมาแล้วต่อเต็มตัวเลยค่ะผ่อนแล้วนะคะ ได้ทำธุระแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออด้วย กดกระดิ่งนะคะ ถวายน้ำให้กับหลวงตานะคะ หลวงตาบุญชื่นเดินมาแล้วนะคะ ก็อาจจะอุทัยศูนย์เมืองหน่อยเนาะ <laughs> อุทัยศูนย์เมืองหน่อย ก็
ยกหน้าอกเลยนะครับ ยกไว้ที่หน้าอกนะครับ
ยกไว้เลยเตา ยกไว้เลย
ยกไว้ที่หน้าอกครับ
ไอ้ยกเลยครับ ยกเลยครับ
ยกได้เลยครับ
ยกเลยครับ นะคะ
ยกผ้ายกน้ำเลยนะครับ ยกน้ำที่จะถวายยกได้เลยครับ ยกไว้ที่หน้าอก ไม่ต้อง
มาหลวงตามาแล้ว
ทะเบียนรถ
บะมีบะมีคนกะเอาเอาวางใต้กันก็ได้เต้าวางใต้กัน อันนี้เหรอ ยกเลยยกเลยยกเลยยกหมดเลย
น้ำเอ้ยจับน้ำจับจับน้ำจับน้ำ
เออนั่นละจับน้ำนั่นละไม่ต้องยก
จับตัวจับน้ำในตัว แล้วก็จับน้ำในตัวเนี่ยจับจับจับ อันนี้ก็จับจับจับน้ำในตัว เออครับนั่นครับติดกัน
จับเลยจับได้แล้วเอากลับไปเป็นน้ำมนต์ขวดนะครับขวดสองขวดก็ได้ครับเอาไปเป็นน้ำมนต์